ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีจับคู่เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ HRM 600 ของคุณ กับแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน Garmin Connect และอุปกรณ์ที่รองรับการเชื่อมต่อแบบเปิดและปลอดภัย สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเชื่อมต่อแบบเปิดและแบบปลอดภัย และรายการอุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกันได้โปรดดูคำถามที่พบบ่อยของเรา ตอนนี้เราจะแสดงวิธีจับคู่ HRM 600 ของคุณกับแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน Garmin Connect หากนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้ HRM 600 คุณจะต้องเปิดเครื่องก่อน ใช้สายชาร์จที่ให้มาเสียบโมดูลเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ ไฟ LED จะกระพริบเป็นสีเขียว จากนั้นถอดปลั๊กโมดูล จากนั้นเปิด Garmin Connect บนสมาร์ทโฟนที่ใช้งานร่วมกันได้ของคุณ ในวิดีโอนี้เราจะใช้ Apple iPhone แต่คำแนะนำจะเหมือนกันบนสมาร์ทโฟน Android จากนั้นเลือกมากขึ้น เลื่อนลงและเลือกอุปกรณ์ Garmin ถัดไปให้ HRM 600 ของคุณเข้าสู่โหมดจับคู่ กดปุ่มค้างไว้ 4 วินาที ไฟ LED จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงและกระพริบต่อเนื่อง บนสมาร์ทโฟนที่ใช้งานร่วมกันได้ให้เลือก เพิ่มอุปกรณ์ แอป Garmin Connect จะเริ่มค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียง เมื่อพบ 600 ของคุณแล้วให้เลือกเชื่อมต่อ ทำตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อดำเนินการจับคู่ให้เสร็จสมบูรณ์ การจับคู่กับแอป Garmin Connect จะช่วยให้คุณสามารถปรับการตั้งค่า HRM 600 ใช้คุณสมบัติการบันทึกกิจกรรม HRM 600 และปรับแต่งไฟ LED ตอนนี้เราจะแสดงวิธีจับคู่เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ HRM 600 ของคุณ กับอุปกรณ์ที่รองรับเฉพาะการเชื่อมต่อแบบเปิด เริ่มต้นด้วยการให้ HRM 600 อยู่ในโหมดจับคู่แบบเปิด หากไฟ LED จะกระพริบ2ครั้ง แสดงว่าโมดูลอยู่ในโหมดจับคู่ที่ปลอดภัย กดปุ่ม2ครั้งอย่างรวดเร็ว เพื่อเปลี่ยนจากโหมดจับคู่แบบปลอดภัยเป็นโหมดเปิด ไฟ LED จะกระพริบ3ครั้งเพื่อระบุว่าอยู่ในโหมดจับคู่แบบเปิด บนอุปกรณ์ Garmin ของคุณ ตอนนี้คุณสามารถค้นหา HRM 600 ได้ในเมนูเซ็นเซอร์และอุปกรณ์เสริม ดูคู่มือผู้ใช้อุปกรณ์ของคุณสำหรับคำแนะนำเฉพาะสำหรับการจับคู่อุปกรณ์เสริม เมื่อจับคู่แล้ว คุณสามารถสวม HRM 600 และเริ่มบันทึกกิจกรรมของคุณได้ ตอนนี้เราจะแสดงวิธีจับคู่เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ HRM 600 ของคุณ กับอุปกรณ์ที่รองรับการเชื่อมต่อที่ปลอดภัย เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบให้แน่ใจว่า HRM 600 กำลังใช้การเชื่อมต่อที่ปลอดภัย ไฟ LED จะกระพริบ2ครั้งเมื่อใช้การเชื่อมต่อที่ปลอดภัย หากไฟ LED กระพริบ3ครั้งให้ กดปุ่ม2ครั้งเพื่อเปลี่ยนประเภทการเชื่อมต่อ จากนั้นให้ HRM 600 เข้าสู่โหมดจับคู่ โดยกดปุ่มค้างไว้ 4 วินาที ไฟ LED จะกระพริบสีม่วงอย่างต่อเนื่อง จากนั้นให้อุปกรณ์ Garmin ของคุณค้นหาเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจภายนอก จากเมนูเซ็นเซอร์และอุปกรณ์เสริม ดูคู่มือการใช้งานสำหรับคำแนะนำเฉพาะ เมื่อจับคู่แล้ว คุณสามารถสวม HRM 600 และเริ่มบันทึกกิจกรรมของคุณได้ HRM 600 จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคุณ โดยอัตโนมัติ โดยใช้การเชื่อมต่อที่ปลอดภัย แม้ว่าคุณจะเปลี่ยนประเภทการเชื่อมต่อบนโมดูลก็ตาม และเพียงเท่านี้ คุณพร้อมแล้วที่จะไม่พลาดทุกจังหวะด้วยเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ HRM 600 สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดสมัครรับข้อมูลช่อง YouTube ของ Garmin Support และไปที่ support.garmin.com